กกอกสเตชั่นสวัสดีค่ะพบกับลีอามาแล้วนะคะพร้อมทนายสมเกียรติระบบร่างกายหันมาทางนี้หันมาทางนี้มีอะไรอาเขียวชาแดงนมสดไม่ใช้พื้นที่นี้แหละพี่เตรียมไว้ให้ททุก่านครับลีอาช่วยท่านได้นะครับลีอาช่วยท่านได้นะครับลีอาช่วยท่านได้นะครับก็น้องหมีจะเราจะได้สุขภาพที่ดีขึ้นอันนี้คือชาอะไรอ่ะชาแดงชาแดงเมื่อกี้ใส่นมเหรอ โอ้ชาแดงใสนมวันนี้ใสถ้วยนู้นต่อที่น้ำสมุนไพรของน้องเสือพาไปนะคะเขียวๆนี่คือชาเขียวนมสดหรือคะมีชาเขียวนมสดกับชาแดงนมสดนะครับชาเขียวันเป็นของญี่ปุ่นเลยนะคชาแดงญี่ปุ่นไหมชาแดงเป็นของจีนอ๋อวันนี้เป็นของจีนชาเขียวญี่ปุ่นอ๋อเราก็ตอบเคล็ดไปเลยเราจำได้ว่าชาแดงญี่ปุ่นตัวเซรั่อันนี้จะแปะขึ้นมางไหนคะจากเกาหลีเลย ชาเขียวญี่ปุ่นนะคะชาเขียวเขมรไม่มีมั้งเหรอไม่เราอยู่ใกล้ๆญี่ปุ่นเราคบเต็มชาแดงกเาแฟพีนัท FC คาเมรเราก็มีนี่คุณอะไร FC กัมพูชาเนาะอันนี้ก็ใช่ของคุณนันชาแนลของพี่ได้สีเขียวอ๋อเหรอค่ะเขียวเขียวเขียวแบบชาเขียวเลยเขียวแค่ส่งมาให้นันชาแนลค่ะพี่นันมาเทุกออเดอร์ หนูไม่ได้พี่ต่อได้ได้อะไรมนได้ทางรีอาร์ดเรียนน้ำห้าสิบแก้วนงติ่ตอบักชนแนลมาผลิตนะฮะอำนวยการสร้างโดยเสือพาไปเนื่องจากโดยสมอชาแนลและดูนาพาไปดูเก็นทีมนางเสือเอาไปหนึงกระเป๋าเสือเกระเป๋าสี่งวัลมาแล้วหมาวมากแล้วสมอชาแนลไม่เอาขึ้นมาทิ้ไปแล้วช เธอพูดแล้วพูดก่อนใครเลยไม่ใช่แก้อมไข่อันเดียวเหรอนี่จะตัวยหญ่นะก็จะส่งไปพร้อมกันกับเนายเลยใช่ครับนะราคาหนึ่นเการ้อยห้บาทที่นายทานแล้วนะครับนะรอบเอวนะครับยุบไป3นิ้ว ฝากก่อนเด้อพี่บ่าวหอมตักกินเองเด้อเขียวมุสีแดงเลยเดี๋ยวเดี๋ยวหนูมาเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมานะคะเดี๋ยวมันจะเย็นเกินพิมพ์แล้วนะครับผมไประบบไประบบไปทางไหนเดี๋ยวน้ำมันจะเอาใครล่างเอาเลยแล้วนะสั่งซื้อตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับนะสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้านะฮะสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้านะครับเอสซีนะครับนะที่ซื้อนะฮะ เียเราจะจับฉลากรายชื่อจับฉลากลายแล้วก็มาุ้นกเป๋ากันแดนี่มีลนรุ้งนีงอยู่นีอ๋อลุงอยู่นี่อันนี้เป็นน้ำของรีอานะผมแต่ว่า บ้านคุณเด่งก็ทำเลยคะ่ะบ้านคุณเดงก็มีอีกหลังหนึ่งส่งน้ำให้ลุงนะคะ ครับเสียร์จากพี่ชมสมุยนะครับครับปิยานะครับเขาบอกครับไม่ใช่ตนี้นะคะคุณลุงไหมคะตบอริยานมาแล้วให้ตอมันกินบค่ะต่อิน่อโทษนะค่ะฮะก็เล่นคู่เลยบอครรุ ชาเขียวาเขียวญีป่นาแเขียวียวว่นกันจากญี่ปุ่นชาแดงจากเกาหลีป่ะบ้านคุณหน่งบ้านคุณหนึ่งบ้านนึงหรอคะ ถ้าเป็นออฟฟิศทำงานบอกว่าอยู่นี <c oughs> ่แหละี่เก็บของไม่เก็บของโครงการจลของส่วนนะของสอวนนะองมีไม่เว ไม่ยากมากังมยกเไม่้วน่้องตก้าเหรอกล้าเรขาบอกว่าเมใช้จ่ายทพ่หนึงก็ได้เขับอเข้าคงกันมีปไนนั่นเ้ลมยไปหาป้าปาโอ้ไล้ส่งแผงป้าที่ไลสป้าไปด้วย ตอนนี้บ้านยูทูบเบอร์ก็เพิ่มขึ้นอีกหลังหนึ่งก็เป็นบ้านของคุณหนึ่งบ้านของคุณหนึ่งนะคะที่มีมีสองล็อกเนาะล็อกนี้ตั้งเป็นอีกหลังหนึ่งนะคะคุณหนึ่งน้องเมดได้ก็ได้สองหลังแล้วนะคะขอบคุณค่ะนะคะโอ้สวยงามเลยเหมือนจะกว้างๆนะุ้งเฟ ค่ะกว้างดีนะคะขอบคุณนะคะที่รับชมด้วยกันค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์กดกระดิ่งให้กับโปกอกสเตชันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ